และในวันนี้เราก็สามารถที่จะปลูก structure อะไรก็ได้ใน Minecraft ซึ่งมันจะช่วยให้ผมจบเกมได้ไหม ไปดูกันเลย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปที่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Challenge นั่นเองครับ ซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้เนี่ย อย่างที่พูดไปต้นคลิปเลยครับผม เราสามารถจะปลูก Structure อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการนั้นอย่างแรกเลยครับผมทำเป็นกล่อง craft ก่อนนะครับ เอาละครับ เปิดกล่อง craft นะครับผม แล้วก็พิมพ์ว่า seed ฮะ ทีนี้เนี่ย เราก็เจอกับไอเทมพวกนี้นั่นเอง ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับผม ของแต่ละ structure ครับ เอาเป็นว่าอันไหน craft ง่ายสุดวะเนี่ย โอ้ อันนี้นะครับผมเมล็ด seed ของหมู่บ้าน ใช้บล็อกฟางข้าวกับ emerald นะครับผมในการ craft อุ้ยอาจจะได้นะ ซึ่งถ้ามี emerald สักอันหนึ่งเนี่ย ก็ได้เลยครับผม ไหนดูซิ มีให้ปล้นนะเปล่า อ่ะบล็อกฟางข้าวเนี่ยได้แล้วครับ เหลือแค่ emerald นะครับผม ผมว่ามันน่าจะมีในบ้านสักหลังหนึ่งนะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีเลยอ่ะ เอ้ยหรือว่าแลกได้วะเนี่ยปึ๊บ อ๋อโอเค แลกเอาก็ได้ครับ โอเคครับผม ขอ emerald หนึ่งอันหน่อยนี่ได้มาแล้วฮะ ทีนี้ craft seed กันเลยดีกว่า วางแบบนี้นะครับผมบล็อกฟางข้าวล้อมรอบ ชึบเรียบร้อย เมล็ด seed ของหมู่บ้านครับ จัดมาเลยครับผม เอาล่ะ สิ่งจำเป็นต้องใช้เนี่ย ก็คือ bone meal นั่นเองจำนวนมากเลยครับ เราจะปลูกไว้ตรงไหนดี กับเมล็ด seed สีรุ้งอันนี้นะครับ เอาเป็นตรงนี้ดีกว่า มีพื้นที่โล่งๆอยู่ครับ โอเคนี่ไง ผมว่ามันน่าจะได้นะ เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ bone meal ครับผม ใส่เข้าไปเลย ทีนี้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นหมู่บ้านนั่นเองครับ โอ้โห ตอนนี้ก็คือเรามี2หมู่บ้านติดต่อกันนะครับผมอุ้ยมี blacksmith ด้วยอ่ะ เอ้ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามีเตาเผานั่นเอง ตอนนี้เรายังไม่มีที่ขุด เดี๋ยวก่อนนะ พอจะมีอะไรดีๆให้เราปล้นไหมนะ ชึบ อ่ะ อย่างน้อยก็พอมีของกินนะครับผมสำหรับอย่างต่อไปเอาไปอะไรดีอะ Fortress นะครับ อุ้ยขาไม่ยากนะเนี่ย Ancient City โอ้ เดี๋ยวก่อน Stronghold นะครับ ใช้บล็อกทองกับบล็อกเพชรครับผม อุ้ย อันนี้น่าจะได้อยู่ ซากเรือฮะ ใช้ทรายกับกล่องนั่นเอง โอ้ เอาตรงนี้แหละ ไหนลองหน่อยเผื่อจะมีสมบัติดีๆนะครับ โอเคทราย8อันครับผม แล้วก็กล่อง1อัน ครับแบบนี้เลย นี่ได้มาแล้วครับ เมล็ด seed นะครับผม อ๋อ ปลูกไว้ตรงนี้ได้หรือเปล่า ปึ๊บ อุ้ย ได้นี่ โอเค ไหนลองดูซิ โตออกมาเป็นเรือนะฮะ ยึบ อุ้ย โอ้ นี่ไงคุณผู้ชม โผล่มาแล้ว เราต้องลองดูครับ ว่ามีอะไรให้ปล้นไหม ขอสมบัติ ปึ๊บ อู้ มีแผนที่สมบัติอันนึงนะครับ แต่ว่า <laughs> อยากได้แร่อะมีไหมนะ นี่ไงอู้ emerald ครับผมแล้วก็เหล็กนั่นเองจัดว่าแจ่มเลยครับทำเรือเยอะๆน่าจะดีนะโอเคและเราก็ได้มา4เมล็ดนะครับเอาเป็นตรงนี้เลยแล้วกันปลูกไปครับโตไหมโตไหมชึบเรือของเราโอ้อยู่ด้านบนนี้เลยครับโอเค ไหนดูซิเปิดกล่องไปครับ ฟักทอง เดี๋ยวก่อน ยังนะมันยังไม่ใช่นะ โอ้ อันนี้มีชุดเกราะด้วยคุณผู้ชมแต่มีคำสาปนะครับเอาเป็นนี้ดีกว่าหยิบของที่น่าจะมีประโยชน์มาโอ้โห ถือว่าได้แร่มาเยอะเหมือนกันนะอันนี้ แจ่มเลยครับตอนนี้เราน่าจะเริ่มแบบว่าทำอุปกรณ์เหล็กได้แล้วอ่ะ น่าจะใช่น่าจะใช่ อึ๊บ โอเค ผมว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลากลับไปซัดโกเลมแล้วครับเพื่อเพิ่มเหล็กให้กับตัวเองนะครับผมเพชรตอนนี้มี3ใช่ไหม เอาเป็นแบบว่าที่ขุดเพชรแล้วกันแล้วก็ดาบเหล็กครับผมโอเค ทำเป็นชุดเกราะซะหน่อยแล้วกันใส่ไปเลยครับเรียบร้อย โอเคครับผมมา ต่อขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สับไปเลยครับมาดิ เหล็กชุดแรกนะครับได้มา3นะครับผม เหล็กตัวหนึ่ง ได้มาแล้วฮะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผม อย่างต่อไปเนี่ยเอาเป็น structure อะไรดีนะ โอ้ Ocean Monument นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเคลียร์ยากนะ Mineshaft โอ้เหมืองร้าง วี End City ใช้ถังลาวานะครับกับคอนกรีตสีดำเหรอวิอันนี้มันคุ้มค่าที่จะทำก็ผมว่าคุ้มสุดตอนนี้เนี่ยก็คือการทำ End City นะครับเพราะฉะนั้นลุยครับผมทำคอนกรีตสีดำกันและเราก็ต้องการน้องหมึกนะครับที่เป็นสีดำมาดิขอสีดำหน่อยจะได้หรือเปล่าครับ มาโอเคครับผม วางทรายแบบนี้วาง gravel แบบนี้แล้วก็สีดำนะครับเรียบร้อยครับผมทีนี้วางไปเลยนั่นเองครับ ได้มาแล้วครับผมทีนี้ก็ลุยกันเลยดีกว่า จนวันนี้เหลือแค่ตักลาวานะครับ ขอแค่1ถังเท่านั้นปุ๊บโอเคครับผม ของที่ได้เนี่ยจะต้องคุ้มแน่นอนครับวางไปแบบนี้เลย เมล็ด seed ของ End City นะครับ ตรงนี้ครับผมพื้นที่ว่างวางไปเลยครับแล้วก็ bone meal ใส่เข้าไปเลยเรียบร้อยครับผมโตแล้ว เฮ้ย shulker ก็มาด้วยเหรอ อ๋อใจเย็นนะครับ เข้าไปข้างในกันดีกว่า ว่าไงพวกอยู่ตรงนั้นไปนะโอเคขึ้นไปฟาร์มของขึ้นไปฟาร์มของ ชึบโอ้ยเดี๋ยวโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวนะ ขุดตรงนี้ก็ได้โอ้โหบินจนได้ครับตบมันแล้วกันตายดิผู้ชมเรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า End City นี้มันไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โห เอาเป็นว่าเราต้องทำต่อครับ <laughs> ถึงจะแบบเกลือก็ตามอุ้ยเดี๋ยวหรือว่าห้องนี้ก็มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมายุ่งกันดิเอาไม่มีอ่ะ โอเค รอบนี้ผมว่าไม่น่าพลาดครับลุยครับผมเอาล่ะ โอ้มันมีเป็นเรือนั่นเองคุณผู้ชม <laughs> โอเคได้ ถ้าเป็นเรือแบบนี้ก็หมายความว่าเราก็ได้ปีกกันดิ โอเคครับผมอุ้ย เข้าไป ข้างในครับโอ้ย น่ารำคาญจริงๆโอเคเข้ามาได้แล้ว ทีนี้ก็ไปเอาของกันดีกว่านะครับเฮ้ย ใจเย็นตบมันครับตายตายได้แล้วโอเคครับผมเปิดกล่องไปโอ้โห คุ้มค่าเกินกล่องเนี่ยอุ้ย โอเคดูดิของเริ่มดีขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ปีกนะครับผม ใส่ไว้เลยแล้วกัน เออว่ะ ได้กระดาษกับ gunpowder พอดีนะครับถึงเวลาโบยบินก็ผมยึบตอนนี้ก็กางเกง protection 4อ่ะใส่ไปเลย เลยต่อครับเลยต่อครับ โอ้ยอันนี้มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยไปเลยครับฟืบโหใหญ่จริงอันเดียวเองอ่ะ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ปึ๊บอู้เพชรครับผมที่ขุดกางเกงมาแล้วมาแล้ว เป็นการปลูกที่คุ้มค่าเลยครับอันนี้เนี่ย ซึ่งทีนี้เราควรไปทางไหนต่ออันนี้มีปะลองบินไปดูก่อนครับปึ๊บโอเคมีไหมนะ โอ้ไม่น่ามีครับผมต้องลองขึ้นไปก่อนชึบ ลงมาตรงนี้ นี่ไงมีลงไปเลยครับโอเคครับผมเปิดกล่องเพชรครับผม ทองนะฮะ ชึบโอ้โหอันนี้ก็แจ่มครับผม รวยแล้วเจ้าวันนี้ และก็ยังเหลืออีกเสาหนึ่งครับ ทำไมรอบนี้มันออกมาเยอะจังผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า นับว่าเป็นโชคดีของเราแล้วล่ะใช่ไหมล่ะชึบลงมานะครับผมเปิดกล่องอึ๊บโอ้โห ของดีของดี ที่ขุดนะครับผมโอเคมาก็ได้ชึบตรงนี้นะฮะอุ้ยทองได้เยอะอยู่นะ เราน่าจะทำแบบว่าที่อื่นได้แล้วหรือเปล่าโอ้มีเรือตรงนั้นด้วยโอเค อีกที่หนึ่งนะครับอุ้ยเกือบตาย ลงมาลงมาลงมาได้แล้ว จัดการไอ้เจ้านี่ครับ ตายพอแล้ว แค่นี้แหละ ปึ๊บ โอเคครับผมไหนดูสิ นี่แหละนี่แหละ ที่อยากได้นะครับ protection 3ก็ผมอุ้ยอันนี้ดีกว่าอีก อันนี้ protection 4 คุ้มจัดเลยนะฮะการลุยรอบนี้ รองเท้าเกราะตรงตัวนะครับผมแล้วก็หมวก ต้องเช็คหน่อยแล้ว ตอนนี้นะครับผมเราสามารถทำ mineshaft ได้ เพราะเรามีทองเยอะมากเลยครับโอเคไหนลองดูดิอุ้ย <laughs> มี Frost Walker ด้วยเหรอโอเคขุดตรงนี้ก่อน cobblestone นะครับ โอเคครับผมแต่ mineshaft เนี่ยมันจะปลูกตรงนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับไหนลองดูดิชึบจัดไปครับผม mineshaft ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค bone meal นะครับใส่เข้าไปชึบ เออว่ะหรือมันจะอยู่ใต้ดิน ลองขุดลงมาเช็คดูสิ โอ้คุณผู้ชมตกลงมาเกือบตายครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นของเราหรือเปล่านะ หรือแบบมันมีอยู่แล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเก็บใยมาก่อนแล้วกันจะได้ทำเป็นธนูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะฮะโอเค แล้วจะมีอะไรไหมนะ อู้เจอเพชรครับผมขุดไว้ก่อนแล้วกันโอเค ถึงจะได้มาเยอะแล้วเนี่ยแต่เจออย่างนี้มันก็ต้องขุดเด จัดไปครับจัดไปครับโอเคครับผมเออว่ะคุณผู้ชมถ้าใช้ deepslate เนี่ยกับเพชรนะครับเราก็จะได้เป็น Ancient City นั่นเอง ซึ่งผมสามารถปลูกตรงนี้ได้ไหมก็ต้องลองดูครับจัดไปดีครับผมอุ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้ มันเกิดขึ้นตรงนี้จริงๆด้วยนะครับมาแล้วอยู่ในห้องข้างในแล้วเหรอ ลองมาหาของที่น่าจะใช้ได้ดีกว่า อ๋อแต่ว่าแบบสภาพโผล่มาไม่ค่อยดีเลยนะฮะเหมือนโดนฝังอยู่ใต้ดินซึ่งจะมีอะไรหรือเปล่าขอแบบกล่องหน่อยได้ไหมอะไรวะครับเนี่ย <laughs> ทุกอย่างมาโดนฝังอยู่หมดเลยนะครับ โอ้อุ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยไหนดูสิอึ๊บ ของกินก็เหรอแล้วได้ของกินมาเพียบเลย โอ้ตรงนี้ครับผม น่าจะใช้ได้อยู่นะชึบ potion regen นะครับผม อันนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ regen ค่อนข้างมีประโยชน์แต่ว่า Ancient อะมาโดนฝังจริงๆคุณผู้ชมลำบากจัดเลยฮะทีนี้ ไหนดูซิทีนี้เนี่ยอันนี้ fortress นะครับ โอ้พีระมิดครับผมวิอันนี้ได้อยู่นะ เราต้องการ sandstone ใช่ไหมงั้นก็เพียงแค่เราขุดทรายไปนั่นเองครับ ขอหน่อยขอหน่อย ได้มาชุดหนึ่งครับผมอ่ะ16ใช่ไหมแล้วก็แบบนี้เอาล่ะได้มา2เมล็ดนะครับเดี๋ยวไปปลูกไว้ตรงที่แบบมีพื้นที่เป็นทรายดีกว่าเพื่อความชัวร์นั่นเองครับตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคปลูกไปเลยติดไหมโอ้โหโผล่มาแบบนี้เลยครับผมพีระมิดของเราโอเคลงไปเลยครับมีอะไรไหมนะเปิดไปดิแอปเปิลทองครับผม ใหญ่นะครับอันนี้ขุดเร็ว5ครับผมจัดว่าแจ่มจัดว่าแจ่มอันนี้แอปเปิลทองแล้วก็โอเคอันนี้ไม่มีอะไรฮะอุ้ยไหนๆก็มี TNT นะครับผมเก็บไว้หน่อยแล้วกันโอเค เหลืออีกหนึ่งถ้าเป็นตรงนี้มันจะขึ้นหรือเปล่าวะ โอเคขอลองหน่อยปึ๊บอุ้ยไม่ขึ้นว่ะ คิดว่าจะต้องมีพื้นที่เยอะๆไว้ครับ แล้วก็เราสามารถทำเป็นแบบป้อม Pillager Outpost ได้เหรอเอ้ยลองสักอันหนึ่งดิ Pillager Outpost นะครับตรงนี้แล้วกันเนาะลุยครับผม ฟื้นขึ้นมาอู้นี่ไงไอ้พวกนั้นจะมาด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับเอาเป็นว่าเข้าไปลุยกันดีกว่าเนาะ ฮัลโหล อุ้ยมันแทรกอยู่กับเรือเอาเป็นว่าขึ้นทางนี้แล้วกันไปไปไปโอเคครับ และของก็จะมีเป็นนี่นั่นเองเป้าหมาย <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ หน้าไม้นะครับผมอ๋ออาจจะได้ใช้นะแล้วก็เป่าซะหน่อย เป่าทำไม เออว่ะไอ้นี้เนี่ยถ้าเราเจอ Nether Ruin แล้วก็ craft ได้ใช่ปะ นี่ไงอยู่ใกล้หมู่บ้านเลยครับโอเคทีนี้ก็เปิดไปดิ มี obsidian นะครับผมนี่เอาแค่นี้ก็พอ netherrack นะฮะ วางแบบนี้กับถังลาวานั่นเองได้มาแล้วแต่ผมก็สงสัยครับว่าตรงนี้เนี่ยจะปลูกติดหรือเปล่า ก็ต้องลองไว้สักตรงนี้แล้วกันเอาล่ะ bone meal ปลูกไปครับติดไหมปึ๊บ ว่าไม่ติดเหรอ หรือว่าจะต้องไปปลูกใน Nether วะโอ้แสดงว่าจบเลยครับแบบนี้ เรามาทำตามแผนดีกว่านั่นคือ End City ก็ผม ฟาร์มแร่นะครับ เพื่อทำ stronghold นั่นเอง ไปดีครับปุ๊บลุยครับผม เราก็จะขึ้นไปที่ตรงนี้ วิธีนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วครับ ขึ้นมาตรงนี้พอดีเลยครับผม <laughs> มากล่องเปิดกันเลย protection ตรงนี้ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วนะ ตอนนี้หาแค่แร่ก็พอ แล้วกล่องนี้ล่ะ โอ้ ก็ของดีอะคุณผู้ชม ทองนะครับ ได้หมวกใหม่มาด้วยนะครับ คราวนี้แบบ <laughs> ของเยอะมากเลยนะเหลืออีกซีนหนึ่งก็ผมหวังว่าของมันจะครบนั่นเองอุ้ยเดี๋ยวโดนฝังไว้ด้วยเหรอ ไม่เอา โอเคครับผม เราจะบินขึ้นมาเหมือนเดิม เออว่ะ ไอตรงเรือผมยังไม่ได้แวะเลยนี่ว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็ขอซัดแอปเปิลทองหน่อยดีกว่า ชึบโอเค กินไว้ดีกว่าครับ เปิดกล่องไป นี่ดูดิแร่อย่างเยอะนะครับอุ้ยอุ้ยดาบเหรอ sharpness 4คุณผู้ชม โอเค และคุณผู้ชมว่ากล่องนี้จะให้อะไรผมนะ เฮ้ย อย่ามายุ่ง คนกำลังจะเปิดกล่องแล้ว เปิดไปครับ ดาบ sharpness 4ครับผม โอ้โห ดาบเพชรได้มาอย่างงี้ก็ต้องหยิบดิ อันนี้ก็หมวกกับกางเกงนะครับ ผมคิดว่ามันครบเซตเลยนะเนี่ย ดาไหนดูหน่อยสิ นี่ไง รองเท้านะครับผมใส่ อันนี้หมวกกันไฟ เอาหมวก protection เดี๋ยวกันแบบรวมๆไว้ฮะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องลอง craft ดูนะครับผมบินลงมาก่อน ลงมาตรงนี้แล้วกัน ไหนดูสิ ว่าเราจะ craft stronghold ได้เลยหรือเปล่า เอาล่ะ อย่างแรกก็คือทำเป็นบล็อกก่อนนะครับเฮ้ย น่าจะได้นะ อ๋อเพชรโอเค ประมาณนี้ stronghold craft ไงนะ craft เป็นแบบว่า นี่ไง ทองกับเพชรนะครับผมได้มาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกธนูเลยอะ เพราะฉะนั้นนะครับจำได้ว่ามีหมู่บ้านอันนึงที่มันแบบมีคนขายลูกธนูอยู่นะ หาก่อนหาก่อน น่าจะบ้านหลังนี้แหละโอเค เราต้องการซื้อครับหวัดดี โอ้พร้อมเลยนี่ว่าหนึ่งชุดนะฮะผมเอามาอีก <laughs> โอ้โห เอ็มไม่เล่าที่เรามีไว้เพื่อการนี้เหรอ จัดว่าแจ่มเลย ซึ่ง ต้องลองแล้วแหละ stronghold นะครับ หวังว่าถ้าปลูกไว้ตรงนี้แล้วมันไม่น่าพลาดนะ เอาอย่างนี้แหละ โอเค 3 2 1 ไปเลยครับ stronghold หวังว่าจะอยู่ข้างล่างนะ ไหนดูดิ ยืบลงมาลงมา อู้เจอแล้วคุณผู้ชมโผล่อยู่ข้างใต้นี้จริงด้วยครับ ประเด็นเลยเนี่ย เราจะยังไปได้หรือเปล่า เพราะเรายังไม่มี Eye of Ender เลยนะ ก็ต้องลองแล้วล่ะครับ โอ้โห Structure ซ้อนกันโคตรเละเลย เลยวะเนี่ย ตรงนี้มีไหมฮึบขนมปังก็ผม เว้ยแต่กล่องมันเยอะจังเลยใช่ไหม ทำไมกล่องมันเยอะแบบนี้ Ender Pearl ตรงนี้ก็ Ender Pearl นะครับ เจอเป็นห้องสมุดนะครับ มีอะไรให้ปล้นไหมอ่ะ ลูฮึบโห Sharpness 3นะครับ ตอนนี้อันนี้ Sharpness 4 Power 3ก็ผมใส่ในธนูของเราได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะหมดแค่นี้เลยหรือเปล่าฮึบ ไม่มีเพิ่มว่ะ งั้นตอนนี้ก็ต้อง anvil แล้วครับ โอเคครับผม วางไปแบบนี้ เอ้ย สลับ ไม่ได้ทำนานครับผม โอเค <laughs> วางแบบนี้นั่นเอง anvil แล้วก็ ทำธนูนั่นเอง โอเคครับผม ได้มาแล้ว enchant ใส่อันนี้ไปเลยนะครับ นี่ power 3ครับผม ส่วนดาบมันจวดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องนะฮะ เอ้ย ไม่เอา ปล่อยออกไปนะ โอเค โอ้โห ตรงนี้คือแบบรวมกับบ่อลาวาเลยนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห โดนจนได้ ใจเย็นครับ อะไรวะเนี่ย ห้องต่อไปนะครับผม ลงมาข้างล่างเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นไง เจอแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เราน่าจะต้องไปทางไหนดีวะเนี่ย กระโดดงี้แล้วกัน โอเค กระโดดปลากลัวนะครับ อันนี้ไม่ต้อง ฮึบ มาแบบนี้ โอเค ในที่สุดเราก็เจอนะครับผม เอาไม่รู้อะไรต่อแล้วอะไม้แล้วกัน ไปดิ ช่วงนี้นะครับ ถึงแล้ว อะไรเนี่ย silverfish ขุดไปครับผม อู้เขาเปิดไว้ให้เลยเหรอ แบบนี้ก็แหลมดี เอ้า โอ้โห มันดันเราไปเลยครับ ก็เกินไปหรือเปล่า นี่เองรีบเหรอ เอาว่าขึ้นมาก่อนแล้วกันครับ ไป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  โอ้ อยู่ลึกจังเลยอะ จะขึ้นมาแล้วเนี่ย ขึ้นมาได้ไหม ปึ๊บ โอเคได้แล้ว ไปครับ เดี๋ยวนี้ครับผม ซัดนี่เลยแล้วกัน แอปเปิลทองนะฮะ เดี๋ยวเราจะบินแล้วก็ทำลายก่อนนะครับผม ผู้เหลือ9เหรอ ตรงนี้ craft ได้อีกนิดหน่อย เป็น24ครับ เอาให้คุ้มแล้วกัน ไปดิ ชืบ ยิงระเบิดให้มันคุ้ม โอ้ย <laughs> มันจะไม่คุ้มนะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้ทำกันมานานนะครับ อาจจะมีผิดพลาดกันได้บ้างนะครับผม โอเค ปึ๊บ ตูม ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ถึงไหม ต้องถึงแล้วแหละ โอเค อันนั้นน่ะ ปึ๊บ โอ้ ได้เลยฮะ แบบนี้จัดว่าแจ่มนะครับผมระเบิด ลงตรงนี้ลงตรงนี้ ระเบิดอีกครับ ทีนี้เหลือใต้เสานะครับผม ลงมาแบบนี้เลย โอเค เล็งครับ บึ้มเลย เหลืออีกแค่หนึ่งนะครับผม โอเค เราบินนิดนึงนะ เพื่อความรวดเร็ว มาตรงนี้อ่ะฮะ แล้วก็บึ้ม เอาไม่โดน บึ้มไป อุ้ย โอเค <laughs> โดนสักทีครับ เฮ้ย อะไร Enderman หาเรื่องเหรอ โดนไปดิ เฮ้ย มันลงมาแล้ว จะไปสู้ไง โอ้โห ไปเลย แบบนี้จัดว่าเซ็งครับผม เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรามี TNT ด้วยใช่ปะอาจจะต้องลุยครับผม regen 22 วิเอาไว้ก่อน แต่ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยได้ใช้แน่นอน วางไว้เลยครับ เอาเป็นมุมนี้แหละ ถ้าลงมาปุ๊บเราต้องซัดครับผม แต่ก่อนหน้านั้น อย่างนี้ก่อนแล้วกัน power 3 ที่เพิ่ง enchant มาครับ เอาหน่อย โอ้ยโอ้โหแขนกันเต็มเลยอะไรวะเนี่ย เอาล่ะ ยิงไป โดนไปดิ บินมาทางนี้เหรอครับ โดนไปดีครับ วิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาล่ะ ต่อ damage ตรงนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็จุด TNT จุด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 โอ้ย โอเค จุดได้แล้วครับผม ออกมาก่อนแล้วกัน ซัดยานะครับ ระเบิดครับผม อย่างแรงอย่างแรง ทีนี้เนี่ยต้องเข้ามาข้างในแล้ว โอเค เข้ามาตรงนี้นะครับ ตบไปที่หน้ามัน นี่แหละพลัง power นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ sharpness โอ้โห Enderman แค้นก็เต็มเลยอะ อะไรจะฮอตฮิตขนาดนั้น เอาละครับ ซัดมันต่อนะครับผม อย่าหยุด เอาละแน่จริงก็ลงมาสู้กันครับ อีกรอบนึง มา ลงมาสิ โอเค เจ้านี้แหละครับผม ถึงเวลาเผด็จศึก เฮ้ย อะไรอะตบไปดิ ตายครับผม เรียบร้อย พลังแห่งการปลูก structure ได้นะครับ บอกเลยว่าโคตรแจ่มครับผม โอ้โอ้โอ้เสียงดังนิดนึงฮะ แต่ก็เรียบร้อยแล้ว โอเค เอาเป็นว่ากลับกันดีกว่า ไปโผล่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ป่านี้นั่นเองนะครับ <laughs> วิวเป็นไง วิวดีนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้ปลูกทั้งหมดนะครับ ใน seed ที่มันมีนะเดี๋ยวก่อน คือมันจะมีทุก structure เลยก็จริง แต่แบบผมก็เลือกอันเฉพาะที่แบบจำเป็นที่ต้องทำนะฮะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากเอาไปลองเล่นนะครับผม แล้ว craft ไม่ครบทุกอันเลยเนี่ย ลิงก์โหลดผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าต้องไปสมัครPatreon ของเขานะครับผม ถึงจะเอามาเล่นได้นั่นเอง และก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ